ขึ้นใช่ไหมรู้ว่าขึ้นแน่ๆแล้ว
เราจะขึ้นเนินดู
ใส่เกียร์สามเลย ดันเลย
ใส่เกียร์สาม
อ่า
ลากรถแมคโครนะครับ นี่ใส่เกียร์สาม
เกียร์สามดันขึ้นไปเลย
เหยียบคันเร่งสุดนะ
สุดเลย
เหยียบให้จม
อ๋อ
เหยียบให้จมแล้วก็ไม่ต้องไปยกมันปล่อยมันไป
ครับ อืม
เพราะตัวนี้กระแทกไงมันก็ไม่ขึ้นนะมันจะไปตามรอบของไฟฟ้า
นี่นะฮะ ขึ้นเนินนะครับ ดูความเอียงของกล้อง
ซ้ายหรือขวา
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
น้อย เลี้ยวซ้ายนะครับ
ซ้าย
ซ้ายครับ
โอ้สาวขาขาวโอ้ เมียเราผัวเราบ่รู้เรื่องที่มีเมียเลย
ลืมบอกให้เอาไอ้ จระบีทาจานหน่อยหนึ่งจระบีไม่มี
ชาตรงไหนอ่ะ
จานจาน
ทาที่แผ่น
จานเนี่ย
จาน
จานไง
จานแผ่นจานล็อกโลกอ่ะ
อ๋อ ครับ
แล้วมันหมุนนะมันเวลาที่เราเลี้ยวมันไม่ลื่น
มันไม่ลื่น
อืม
ตรงไหม
ครับตรงไปแล้วก็ขึ้นเนินอ้อมลงไปโน่นแล้วก็เลี้ยวกลับไปที่เดิม
ตรงไปเลยครับ นะโอ้ มันก็ไม่ได้ขึ้นเนินคักแล้วสิ
เดินโอ้ทำนี้นะ
<laughs>
เดินทำนี้มันต้องไปวัด
ถ้ามันถ้าเราดูแล้วถ้ามันสูงกว่านี้เราก็ไปสองก็ได้
ครับ
เนินกว่านี้มันต้องวัดทำผักกล้วย
เรา
รถไถผมลื่นตรึดตรึดอยู่นั่นนะผมรถไถ
โดด เราตามปากกล้วยโดดตั้งแต่ทางเข้าวัดไปแล้ว
เนี่ยจะไม่ขึ้นแล้วเนี่ย
ครับอ่า
เออ ตรงเนี้ย
แต่แต่ก็ขึ้นได้ใช่ไหมครับเสียงเสียงไว้นี่
ได้ขึ้นได้ฟังเสียงเครื่องมันยังขึ้นได้อยู่
เครื่องมันยังนักอยู่เครื่องมันยังโบเสียงเครื่องยังโบหายไปอ่ะ
อ่า
ตึ๊บ
ใช้ฟังเสียงเครื่องอะรถหนักอะอย่าไปยกคันเร่งกันแล้วกัน
ครับ ครับ
โอ้รอบไม่ได้
กับเนินยาวๆตรงวัดน่ะวัดฝั่งโน้นน่ะเนินยาว
อืม
ห้ามยกคันเร่งอ่ะ
ครับ ไปเลยเนาะ
โค้งโค้งโค้งอย่างนี้ก็ไม่ต้องยกเลยใช่ไหม
ได้รอบอยู่เนี่ย
ห้ามยกเด็ดขาด สุด
อ๋อ
สุด
อืมอ่า
คือเดี๋ยวก็เอาขึ้นเมืองอะไรยกได้
ไม่สุด นะ
<laughs> ครับ ถือว่าถือว่าถือว่าแรงอยู่
กำลังมันเหลือ อ่ากำลังมันเหลือเราขึ้นเกียร์สามได้อยู่เราดูเราก็ดูประมาณ
ถ้าสอง
เนินอ่ะอ่าเราก็ดูประมาณเนินอ่ะ
ครับ ถ้าสองเจ็ดศูนย์นี่น่าจะไม่ ไม่ ไม่ไหว
ไม่ไป
ต้องเจอก็หัวดำนี่มั่มเลยมั่มเนาะ
เอาแล้วบอกเราจะไปลองเนินขึ้นวัดนู่นขึ้นไปฝั่งโน้นวัดดงนะใกล้ๆเออก็กลับแล้วเนาะ
อ่าไปเลาะนู่นแล้วก็กลับ เอาแมคโครลงแล้วก็ไปหากินข้าว
เลี้ยวนี่หรือเปล่า
เราตรงไปอีก
ลงไปอีกไปเลี้ยวซอยหน้า ส่งเลย ส่งใช่ไหมเนี่ย
อืม อืม
ถอนต่อ
ถอนไหม
ถอน
เปลี่ยน เปลี่ยนเกียร์ไม่ทันนี่แบบนี้
รอบมันไม่ได้
รอไม่ได้
ถอนใช่ไหมครับแบบเนี้ย
ถอนอย่างนี้ถอน
อ่า ใส่เบรกมือ
ดูนะ
อ่า ครับ
ถอนต่อนะ
ครับ
พิเศษ
พี่จะไม่สอนให้เราดันพี่จะสอนให้เราถอย
ครับ อ๋อ
พอใส่เกียร์ถอยเสร็จใช่ไหม
ครับ
ปล่อยไหลลงไปเลย
อ่า
ให้มันไหลของมันเองนะอย่าไปเหยียบคลัตช์นั่นนะแล้วมันจะฟรีเครื่องมันจะฟรี
ครับ
ให้มันไหลลงไป ถ้าเราจังหวะเราไปถอนแล้วถอนไม่เป็นเดี๋ยวคลัตช์ไหม้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
เหม็นชึ่ง
อ่าเนี่ย ทีนี้เวลาเราถอยเราก็อย่าไปหลง
ครับ
อย่าไปหลงซ้ายขวาเท่านั้นแหละ
อืม
เนี่ยจานไม่มีจระบีพี่ก็ลืมไปว่าโทษที มันลั่น พยายามถอยให้ตรง
ครับ
ถอยอยู่ในช่องของเราอะ จานมันลั่น ถ้าไม่มีเด็กมาก็พยายามอย่าไปฝืน ถอนตอนะ
ครับ อ๋อถูกต้อง
โอ้โห
ลึกลึกได้ได้ได้อ่ะขึ้นเออขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้โห
อ๋อ
ลึกด้วยลาดยางแตก ลงลึกขนาด
เนี่ยเวลาถอยขึ้นภูเขาเนาะไปคนเดียวนะตกใจด้วยเนี่ย เรียกกู้ชีพอย่างเดียวแล้ว <laughs> ซอยถอย
เบรกเลยใส่เบรกเลย
ครับ
ดึงเบรกหางดึงเบรกตัวแม่ยังไงก็ต้องดึงเบรกหางให้ได้ก่อน
ครับ
อ่าดึงเบรกหางดึงเบรกตัวแม่ พอนั่นแล้วก็ใส่เกียร์ถอยแล้วปล่อยมันลงมา
อืม
มัน ล็อกหางไม่ได้เหมือนแม่ลูกอ่อนนะมันต้องได้เวียงมันต้องมันต้องได้เวียงต้องได้เวียงเลี้ยงอย่างเดียว
เออมันล็อกไม่ได้เราต้องเลี้ยงเอา
ต้องเวียงเรื่อยๆ
ขึ้นเนินนะครับ พอได้จังหวะ
ไปจนมันนิ่งอ่ะ
ครับ
แล้วก็ เราก็ใส่สโลว์ขึ้นไปเลยแล้วดูมันขึ้นมันจะขึ้นยังไง
อ๋อ สโลว์
เออ
หนึ่งพิเศษห้าวเข้าไปเลย
เออไปพลาดเลย พลาดตรงไม่ได้
จะลุย
เออไม่ได้ทาจาระบีนี่แหละ
ครับ
มันจะระบีสุบัติพาไป
เนี่ยมันลั่น
อืม
ไม่ได้แล้วต้องเอาลงก่อน
ครับ
เออเปล่าไหม ไม่ไหลละ นี่เลย
อ่ะหนึ่งอันนี้คือ
สโลว์
สโลว์
แล้ววิธีการที่จะนั่นใช่ป่ะยกคลัตช์
ครับ
คาดมันยังมาแข่งอยู่วะ
พอมันจะดับใช่ไหมเนี่ยมันได้ไปใช่ไหมค่อยปล่อยเบรก
อ่าครับ
แล้วรถมันจะไม่ไหล
อืม ครับ
เออ ปล่อยไปขึ้นไป
เลี้ยงคันเร่งหน่อย
ไม่ต้องเนี่ยแตะคันเร่งนิดๆพอ
ครับ
แค่นี้แหละ
อืม ถ้าเหยียบสุดก็ไม่ไป
ไม่ไปมันมีอยู่เสียง
ลอกลอกมาแค่นั้น
อ๋อ
ไม่ไป
ครับ นี่คือสโลพิเศษ
เวลาขึ้นเขาพึ่งนี่ มีสกุลเนี่ยขึ้นเขาพึ่งเนี่ยลงเขาพึ่งเนี่ยขึ้นขึ้นขึ้น
อ่า
ไปเจอเขาสร้างร่องอยู่เมืองการเอาภาคอย่าบอกมันสูงสูงโคตร ไปเจดีย์สามองค์สุดยอดเลยเขา
หลับจนจนตื่นกินข้าวจนอิ่มแล้วกินข้าวคารถไปแล้วก็จะพ้นเนิน
อืม
ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอ่ะเวลาที่เราถอนตออ่ะอย่าไปดันอย่าไปกระชาก
ครับ
ถ้าเมื่อกี้นี้ถ้ามันมีอะไรหนุนล้อใช่ไหม
ครับ
เด็กก็ไปลองล้อไว้แล้วเราก็อยู่กับที่นิ่งๆยืนอยู่นิ่งๆเลยมันมีรองล้อไว้ไม่เป็นไร
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ขึ้นเกียร์พิเศษแล้วค่อยๆขึ้นมา
ครับ
ขึ้นไหม
อ่าอ่าครับ
ขึ้นนะ
ครับ
เออ
แล้วก็โค้ง
พอมาถึงตรงนี้ปั๊บ
โค้งข้างหน้า
พอมาถึงนี้ปั๊บ
ครับ
พอ
อ่า
เบรกชึบ
เบรกหาง
เบรกหางไว้
ครับ
เปลี่ยนสโลว์ มันเข้าเกียร์หนึ่งธรรมดา หนึ่งธรรมดาเอ๊ะตรงนี้มันช้าไปอ่ะสองเลยก็ได้
ครับ
เออ แล้วก็ไป พอออกตัวจะดับ
ออกดับ สโลปล่อย
ปลดล็อกเออ นี่เกียร์สองนะ
ครับ
เออแล้วก็ลงเกียร์สองไปเลย พอลงเกียร์สองเนี่ยเครื่องมันจะอู้แล้ว เราไม่ไม่ได้เร่งเลยนะ
ครับ
เห็นไหมมันเร็วเกินแล้วก็
อ่า
ดึงหางช่วยหน่อยหนึ่ง
ครับ อ่า
อ่าดึงหางช่วยหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวนี้เปล่า
เลี้ยวนี่ได้ไหมเลี้ยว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 
เยอะเยอะไหม เนี่ยไม่วางแผนเห็นไหม
<laughs>
จะเลี้ยวลำบาก
เออ เดี๋ยวอันดับแรกพอจอดรถปั๊บจระบีทาจานก่อนเลยนะ
ครับ กลับไปนี่แหละฮะ
อ่ากลับไปนี่เอาจระบีทาจานก่อนเลย
ลูกหัวล้านผมทุกคนเลยล่ะจะมีจัดการเลย มืด
พอเลี้ยวมันจะได้ไม่ลั่นไง
โอเคครับ
ของใหม่มันจะ